สวัสดีค่ะชาววันพุธ มาบอกดวงนะคะ จากวันที่ 21 ถึง 25 มกราคม 2568 จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณใน 5 วันนี้ เป็นการพยากรณ์แบบรวมไม่ใช่ส่วนตัวค่ะ ด้วยพลังงานของไพ่ยิปซีจากหน้าไพ่ เป็นความลึกลับมหัศจรรย์ ที่คุณสามารถรู้ได้ด้วยตัวคุณเอง ว่าแม่นยำไหมตรงไหมนะคะ จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณ จากวันที่ 21 มกราคม ชาววันพุธ คุณได้ไพ่เด็กถือถ้วยนะคะ วันนี้มีการเริ่มต้น ทำบางสิ่งบางอย่าง ที่คุณชอบ แล้วก็ ทำด้วยใจรักค่ะ มันเป็นวันที่ดีอีกวันหนึ่งของชาววันพุธ หมายถึงการที่จะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ บางคนก็ รู้สึก รักใครสักคน เริ่มรู้สึกว่า รักคนนี้ชอบคนนี้ ถ้าเกี่ยวกับความรักนะคะ ถ้าเป็นการงานหรือสิ่งที่คุณทำ คุณได้เริ่มต้นแล้ว แล้วก็พอใจในสิ่งที่ทำนะคะ 22 มกราคมชาววันพุธ คุณได้ไพ่5เหรียญ อาจจะยังไงก็ไปต่อค่ะวันนี้ มันจำเป็นก็ต้อง ทำ ไม่มีก็ต้องจ่าย ไม่มีก็ต้องหา เป็นวันที่คุณถึงเวลาจ่าย ในสิ่งที่จำเป็นนะคะ คือต้องได้จ่ายถึงกำหนดถึงเวลา ก็มีเรื่องไม่สบายใจในวันนี้ เกี่ยวกับการใช้จ่ายเงิน หรือว่าเกี่ยวกับสุขภาพนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้น 23 มกราคมชาววันพุธ คุณได้ไพ่องค์สังฆราช The Hierophant นะคะ ไพ่ใบนี้ความหมายดีแน่นอนค่ะ เป็นสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับชาววันพุธนะคะ อาจจะมีผู้ใหญ่ใจดี ที่คุณสามารถพึ่งพาได้ ด้านให้คำปรึกษา ให้ความรู้ หรือบางคน ก็ไป หาครูบาอาจารย์ผู้ทรงศีล เข้าวัดทำบุญ เป็นวันดีๆค่ะ ที่ไปทำความดี อีกความหมายหนึ่ง จะหมายถึงคุณ เป็นคนดี แล้วก็มีคนนับถือ มีคนกล่าวถึงคุณด้านคุณงามความดี ส่วนการงานเป็นไปตามที่ได้วางแผนไว้หรือว่าทำตามผู้ใหญ่ ก็เลยออกมาดีนะคะ สิ่งที่จะเกิดในวันที่ 23 ชาววันพุธ 24 มกราคม ชาววันพุธ คุณได้ไพ่10ถ้วย ความสุขมาเต็มร้อย ความสบายใจ ความสมหวัง วันนี้ได้มาแบบเต็มๆนะคะ ความสุข ความสมหวัง ความพึงพอใจ บางคนก็อยู่ในกลุ่มเพื่อนที่รักในสิ่งเดียวกัน ออกไปเที่ยว ออกไปสังสรรค์ ออกไปพบเจอ หรือเป็นมิตรภาพระหว่างญาติพี่น้องคนในครอบครัวได้เกิดขึ้นในวันนี้นะคะ 25 มกราคมชาววันพุธ คุณได้ไพ่ Emperor องค์จักรพรรดิค่ะ วันนี้ความสำเร็จชัยชนะเป็นของคุณนะคะ เหนือกว่าผู้คน ถ้ามีการแข่งขันการสอบ โดยเฉพาะงานราชการ คุณชนะนะคะ ได้ตำแหน่งมาเป็นที่ยอมรับ ไม่มีใครคัดค้าน เด่นด้านตำแหน่งงานค่ะวันนี้ และการยอมรับ คุณเป็นคนเก่งมีความสามารถ ไพ่ Emperor มีพร้อมสรรพสมบูรณ์ค่ะ วันนี้ทั้งความเก่ง บารมี ความอุดมสมบูรณ์ทุกอย่าง มีเสน่ห์ มีผู้คนเข้าหามากมายนะคะ นี่คือพลังงานโดยรวม จากวันที่ 21 ถึง 25 ของชาววันพุธ แม่หมอนำมาเพื่อเป็นกำลังใจในการใช้ชีวิตสำหรับทุกคนในทุกวันนะคะ แม่หมอก็ขอขอบพระคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจที่กดไลค์กดแชร์ให้แม่หมอนะคะ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ